ถ้าหนูพัฒนาตนเองจนเขาปลดบล็อกนะครับแล้วทักมาหาเราว่าเรามีคนใหม่นะครับแต่เขาก็ยังอยู่กับมือที่สามจะทำยังไงดีครับทำไงดีอ่ะเขาอยู่กับคนใหม่แต่เขาก็ยังคุยอยู่กับฉันน่ะแต่ฉันอยากที่จะดึงให้มันกลับมาอยู่กับฉันอยากให้มันรักฉันคนเดียวอ่ะเขาทักมาหาคุณเพราะเขาก็พยายามเช็คว่าคุณเนี่ยยังเป็นของตายอยู่หรือเปล่า เขาทักมาหาคุณเพราะเขาพยายามเช็คทางหนีทีไล่ว่าเออถ้าเลิกกับคนใหม่ยังกลับมาหาคุณได้อยู่หรือเปล่าในขณะเดียวกันคุณเห็นว่าเขาทักกลับมาคุณก็ยังแอบหวังอยู่ลึกๆครับสำหรับความรักถ้าคุณไม่ใช่ผู้ควบคุมคุณไม่มีสิทธิ์มีความสุข แต่ถ้าคุณเป็นผู้ควบคุมนั่นแหละคุณมีสิทธิ์มีความสุขหมายความว่ากุญแจสำคัญคือวันนี้คุณยังไม่มีวิธีการควบคุมครับหนึ่งครับความรัก คือการตอบสนองซึ่งความอยากอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉาและอยากเรื่องบนเตียง เมื่อคุณเอาความรักมาจำแนกจริงๆเนี่ยมันประกอบด้วยความอยาก ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อคุณเอาความรักมาพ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 าเนี่ยมันคือความอยากครับ ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ความอยากเหล่านั้นมันเป็นความอยากด้านดีหรือด้านไม่ดีแค่นั้นเองครับแต่ท้ายที่สุดแล้วความรักคือการตอบสนองซึ่งความอยากของกันและกันวันนี้เขายังทักมาหาเราแต่มันอยู่กับคนใหม่ถ้าคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายไม่ได้มันก็ไม่กลับมาหน้าที่ของคุณคือการกระตุ้นความอยาก การกระตุ้นความอยากมีอะไรบ้างหนึ่งครับ build trust ทำให้สมองเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างเชื่อเชื่องชอบการ build trust มีอะไรบ้างครับหนึ่งคือการชมการชมลักษณะไหนครับการชมในเกี่ยวกับหมวดของจิตวิญญาณไม่ใช่ชมเอ้ยสวยจังหล่อจังเหมือนณเดชน์เหมือนยายาไม่ใช่นะครับแต่การชมให้คนรู้สึกว่ามีความ touching ทำให้คนรู้สึกว่าเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างนะเชื่อเชื่องชอบต่างๆพวกนี้คือการชมเกี่ยวกับหมวดจิตวิญญาณหมดเลยเช่นการชมเกี่ยวกับสมาธิ ทำไมคุณมีสมาธิโฟกัสได้เก่งจังทำไมคุณจดจ่ออยู่กับงานเนี่ยได้นานขนาดนี้ มันคือการชมเกี่ยวกับจิตวิญญาณครับสาเหตุทำไมเราชมเกี่ยวกับจิตวิญญาณและมันทำให้ได้ใจคนมากกว่าเพราะคนไม่สามารถวัดผลได้ครับถ้าคุณทะลึ่งวันนี้เอ้ยวันนี้หล่อจังนะครับคนมันก็มีกระจกส่องครับเฮ้ยมันมันประชดหรือเปล่าวะคนมันจะหาหลักฐาน เพื่อพิสูจน์คำชมได้แต่พอชมเกี่ยวกับหมวดจิตวิญญาณมันสามารถเข้าสู่จิตใต้สำนึกได้ทันทีโดยที่ไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่จริง สองครับเป็นเรื่องของการให้ของขวัญบางอย่าง คุณรู้ไหมครับในขณะที่มนุษย์เปิดกล่องของขวัญพยายามแกะนะกระดาษห่อของขวัญเปิดริบบิ้นนู่นนี่นั่นต่างๆสมองมนุษย์จะมีความรู้สึกลุ้นสมองจะหลั่งสารที่เรียกว่าโดพามีนครับพอมันหลั่งออกมาเยอะๆมันจะเริ่มเสพติด พอคุณให้อะไรก็ตามแต่แล้วมันหลั่งโดพามีนมาเยอะๆมันจะเริ่มเสพติดคุณมากขึ้นครับ พอเริ่มเสพติดมันจะไปเหนี่ยวนำอีกตัวหนึ่งครับเราเรียกว่าออกซิโทซินคือความผูกพันมันจะเริ่มตัดใจจากคุณยากแล้วคราวนี้คนจะเอ็นเอียงมาทางคุณเพราะมันผูกพันเพราะมันตื่นเต้นในขณะเดียวกันมันมีความสุขวันนี้เขาทักมาหาคุณเนี่ยทำไมคุณไม่ใช้เทคนิคเหล่านี้ไป เรื่องนี้จริงๆครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งรักสั่งจิตผู้อื่น และเป็นที่หนึ่งในใจแฟนมีสามคลาสนะครับถ้าใครต้องการแก้ปัญหาเรื่องนี้แบบเฉพาะนะนะครับเอาเฉพาะปัญหานี้โดยเฉพาะนะคือเขาอยู่กับคนใหม่แต่ยังคุยอยู่กับเราต้องใช้สามคลาสนี้ครับและต้องใช้พร้อมกันมันมันใช้เอ่อ เหมือนว่าทิ้งช่วงไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเป็นที่หนึ่งในใจแฟนคือการ set position ให้คุณเป็นที่หนึ่งในความคิดของเขาก่อน สั่งรักคือเลยครับคือการทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมีความ touching กับคุณเชื่อเชื่องชอบในขณะเดียวกันสั่งจิตผู้อื่นครับคือการผูกคนใหม่ของเขาไว้กับความรู้สึกเจ็บปวดแล้วผูกคุณไว้กับความรู้สึกดีๆในความคิดของเขา และอีกอย่างในขณะที่คุยอยู่ด้วยกันอย่าไปเร่งรัดเซ้าซี้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งในใจของเขาคุณไม่สามารถไม่สามารถพูดคำนี้ได้ครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณจะต้องทำให้อีกฝ่ายเห็นค่าของคุณให้ได้มากที่สุดก่อนในตอนนี้ครับคือคุณต้อง build value ของตัวเองขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดครับพอคุณ build คุณค่าของคุณได้สูงกว่าคราวนี้คุณยื่นคำขาดได้ว่าถ้าคุณไม่เลือกฉันฉันจะถอย อีกฝ่ายมันจะกลัวครูคมมีสี่สิบแปดวิธีทำให้เขาเห็นว่าคุณดูมีค่า ให้พิมพ์รหัสมีค่าแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งให้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับหรือ แอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ